เอาลงมาลงมา เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเวียงจันทน์เร็ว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 เอาลงมาแม่
เด้อ
ฮะ
ไป
ประเทศอย่างน่ะ ต่อยวาว
เออของเราก็มีเด้
เอามาน้ำอยู่บ่
โอ้ย
อ้าว
เกือบฝาดหัว
เราก็มีว่าวเด้
อย่างนี้เราต้องซักว่าวริมโขงแล้วแหละ
ไปสิพาไปเที่ยวเวียงจันทน์ไปไปไป
เอาเธอไป
นั่น ยังไง เห็นบ่เวียงจันทน์น่ะ
โอ
อื้มไม่ว่าพูดบ้านเมืองเขาเจ้าสู งามบ่
น้ำค่ะ
ยังไง
มาคือน้ำกวมมา
ไปเข้าไปน้ำ
มันโตโน่เลย โอ้ย
ฉันก็ว่าไหวฉันก็ว่าไหวน้ำความตรงนี้นะคะ
นี่เด้อพี่น้องนี่ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายนะครับ
ทางเขามีหอดหม่องขี่รถลงมา
แมนฟังตรงข้ามกับ
เจ้าก็อยากมาเบิ่งประเทศไทย
แมนฟังตรงข้ามก็คือเวียงจันทน์นะครับนครหลวงเวียงจันทน์เลยล่ะนี่ เออ ยังไง พุ่น
เห็นราคาวัดเจ้าบ่
อัศจรรย์บ่ พุ่นน่ะเขาเจ้าโอ้ยบ้านเมืองเขาเจ้า เอา พาคู่รักนะครับมาเที่ยวเวียงจันทน์วันนี้แต่เป็นฝั่งไทยนะครับ
บรรยากาศดีครับครับพี่น้องเอ้ย
อืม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  โอ
นะครับอู้
้
น้ำใสกิ๊ก
อืมพุ่น
เจ้ากำลังก่อสร้างหลายอย่างเลยค่ะ
อืม
กำลังพัฒนา
เออ แม่น
พี่ปูเล่ไว้นำคำไปเบิ่งกันนะ
สองกล่องค่ะเหลือสองกล่องช่วยช่วยยายหน่อย อร่อยนะคะ
อันกินละครับ
กินมาบางหันนี่ครับ
นี่ยังอ่ะ
กินบ่จ้านมโคก
โอ้โห
แล้วก็กล่องบอ
เด้อพี่น้องเด้อ เดินมาขายนมโคกบางหัน โอ้ย นี่ครับ คนไทย นะครับเบิ้งครับไทยพี่น้องได้เบิ้งนะครับนครหลวงเวียงจันทน์นะครับฟัง จังหวัดหนองคายฟังอำเภอศรีเชียงใหม่เนาะโอ้ ใกล้ๆกันนึงนะพี่น้องนี่ อ่ะลอยน้ำก็สิความคือกันบ่แม่นโตโน่ก็สิลอยได้คือกันละว่านี่ เออ บ่แม่นโตโน่กูก็สิลอยได้คือกันละว่านี่ใกล้ๆปานนี้ ใกล้โดยสายตาหรอกวะแต่ลอยอีหลีก็สิบ่ไหวคือกันละวะ โอ้ย บรรยากาศดีมากลมเย็นสบายนี่กำลังสร้างโรงแรมบ่นี่ ไงได้นี่ อืม นี่ก็จะเป็นศาลากลางเพิ่นนี่เนาะโอ้ยมีห้างสรรพสินค้าพี่น้องโอ้นี่ นี่คือเวียงจันทน์เด้อนครหลวงเวียงจันทน์แต่เราอยู่ฝั่งไทยนี่ครับ เดี๋ยวเห็นได้ชัดเจนเลย แก้งค้อนขวมมาเนี่ย ความ
ก็น่าสิขวมอยู่ครับ
ความ
เออ ความไม่ใช่ล่ะ
ขวม ขวมหัวนะครับ <laughs> น้ำคือสิบ่ขวมแล้วครับ
เออ อืม สุดยอดสุดยอดฮะเบิ่งมาเป็นบุญตา
เดี๋ยวเขามีโอกาสเขาตามไป
เออ แม่นแม่นเดี๋ยวมีโอกาสเฮาข้ามไปเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเวลา พุ่นโรงแรมเพิ่นโอ้เพิ่นจะไป พุ่นล่ะห้างสรรพสินค้า สวยงาม หันมาที่ฝั่งไทยของเรานะครับอืมก็สวยงามไม่แพ้กันเหมือนกัน นะครับมีที่เที่ยวมีที่นั่งที่ดื่มที่กิน สบายนะครับบรรยากาศริมโขง อ่าฝั่งอำเภอศรีเชียงใหม่เด้อพี่น้องเด้อ กะเฮาบ่ได้เป็นเป็นเป็นเมืองที่มันใหญ่ไงเฮาเป็นแค่อำเภอไง เออ ถ้าหม้องนี้เฮาเป็นจังหวัดมันก็สิใหญ่ไง
สีกระท้ายแล้วก็สิ
จังซั่น อืม อืม
ไม่ไหวหายไป
อ่าเด็กๆกำลังชักว่าวกันโอ้เล่นว่าวกันนะครับผม อืม เขาก็มีว่าวนะเอามาซักไหม
สักว่าริมโขง
อืม โอ้ นกอินทรีคือบินได้ปะ โอ้ นกอินทรีหรือแล้วเนี่ย แล้ว <laughs> นะครับเอาทิมบรรยากาศไปให้พี่น้องในเบิ้งในแง่งกันนะครับอ่า บรรยากาศวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ใกล้สิต้อนรับปีใหม่กันแล้วเด้อนะครับบรรยากาศริมโขงอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายฝั่งตรงข้ามนครหลวงเวียงจันทน์ครับสวยงามเลยทีเดียว ฝากติดตามช่องโชคชัยครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ